ผ่านไป2 วันแล้วยังล้อกูไม่เลิกเลย อดีตเคย 7-0 เมื่อก่อน โดน 2-1 ทีเดียวมันลอกเต็มเฟซหนักกว่าเดิมทวีคูณ10 เท่า แต่ใจยังรักถ้าพี่ชายกูรักกูก็รักเว้ย ลิเวอร์พูลถึงแม้แฟนผมจะเชียร์แมนยู แต่ผมก็รักลิเวอร์พูล แฟนผม ชอบ ทีมที่ตรงข้ามผม ผม ก็จะรักลิเวอร์พูลเขาชอบปีศาจแดงชอบหมาแดง ผมก็จะชอบหงส์ชอบเป็ด แต่ผมก็ยังรักแฟนผมมากขึ้นตลอดต่อให้เขายังชอบแมนยู เอาจริง ถึงแม้จะคิดว่าเขาเชียร์ผิดทีมก็จริง แต่ผมก็ยังรักแฟนผม <laughs> หนูทักทายหน่อยทักทายคนดูหน่อยทักทายคนดูหน่อย บ๊ายบายหน่อย น่ารักมาก มาที่แอดเคสกันในครั้งที่แล้วผมยังเชื่อเหมือนเดิมนะผมยังเชื่อเหมือนเดิมว่า แฟนผมบอกว่าดวงดีให้สุด คลิปนี้จะเป็นคลิปที่กูดวงดีสุดสุดท้ายละกูจะเอาแค่ดวงดีสุดท้ายละแล้วต่อไปเดี๋ยวจะเชื่อใจตัวเองละเอาจริง อ่ะผมมาไปศึกษามาเจอกล่องหนึ่งไอ้ที่เดี๋ยวผมนั่งดูกล่องออฟมาเว้ยเชื่อแล้วผม แล้วคนแม่ง drop กล่องออฟเยอะนะเว้ยเนี่ยคนแม่งกดไปเนี่ยปุ๊บมันจะสามารถดูได้ว่าเขาเปิดกล่องไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แม่ง drop กล่องออฟเยอะเว้ยสมมติไม่ได้ออฟอย่างเงี้ยปุ๊บ เรากดหยุดใช่ป่ะกด pause ปุ๊บใช่ป่ะเนี่ยกด pause อย่างเงี้ย ปุ๊บ อ่ะแล้วเราก็ลองกดเข้าไปดูว่ามันเปิดจากกล่องไหนมันเปิดจากกล่องไอ้จระเข้คอกโคดิโอบอมบาดิโออย่างงี้ใช่ป่ะเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยบางคนมันก็แบบได้จากหินอย่างงี้ใช่ป่ะอ่ะดูนะ เดี๋ยวผมให้ดู คือกล่อง M4 กล่อง M4 เอาง่ายๆ191ถ้าเรากด50กล่องเพราะมันได้แค่50กล่องไง ผมดวงดีเหมือนเดิมนะแต่ก่อนจะไปเปิด นะผมเตือนเสมอไม่ควรจะเล่นแต่ถ้าจะเล่นอย่าลืมฝากเข้าไปและใส่โค้ดประเด็นอย่างที่พี่ชายผมบอกพี่หยีบัณฑิตบิฟออฟไปติดตาม TikTok พี่หยีด้วย นะเพราะว่าพี่ชายผมเนี่ยเขาไลฟ์อยู่ TikTok ช่วงเย็นๆใส่ PDN ปุ๊บคุยได้ 20% แล้วก็อย่าลืมไป join giveaway กันนะครับผมนะฝากเอาแบบเศษตังค์อะ3ดอล4ดอลอะมา join giveaway เนี่ยมีโอกาสได้ของพวกนี้ต่างๆนานาอย่างที่ผมบอกว่าผมอะจะถ้าผมปล่อยหมดนี่นะล็อตเนี่ยผมจะแจกของเล็กแจกบ่อยขึ้นอะนึกออกไหม ถ้าเราแจกของเล็กเราจะสามารถ giveaway ได้ถี่มากขึ้น ถ้าเราพอเราแจกของใหญ่แบบดอลลาร์เยอะๆอย่างเงี้ยมันก็ช้าหน่อยไงขอโทษด้วยท่านผู้ชมโอเคมา M4 ถามว่ามีอะไรบ้าง M4 ถ้ากดโจ๊กเกอร์นี่คือบ้านแตกนะครับผมนะกดไม้หนึ่งนี่600คือไม่มีปัญญาแน่นอนนะครับผมนะ600แม่งกดได้เลยแต่แม่งแบบ เหนื่อยอ่ะแต่ถ้าสมมติเราเล่นแบบคิดว่า200อยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยแม่งเล่นได้เรื่อยๆจะมีคลิปให้คุณดูตลอด นี่คือความสนุกแน่ๆนะครับผมนะเข้าใจปะเข้าใจผมใช่ปะ ทีนี้เราเลื่อนลงมาปั๊บ โอเค นี่ M4R มีโอกาส drop 0.01 ก็จริง แล้วก็ของพวกนี้ต่างๆนานานะ เนี่ย Hot Rod อะ 0.02 มันเป็นเขาเรียกว่านะM4A1S สีแดงที่สวยมากๆครับผม แล้วก็ Knight เนี่ยมันสามารถที่จะเป็น trade up เป็น Dragon Lore ได้ มันอยู่ในกล่อง souvenir กล่อง Dragon Lore เหมือนกันนะครับผมอันนี้ แล้วก็อาซิมอฟนี่แพงมาก อันนี้192ก็บอกนี่โหอยู่นะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยพวกนี้ นี่พวกนี้ นี่พวกนี้ โอกาสจะ drop มันเป็น M4 ทุกกระบอกเว้ยเนี่ยโอกาส drop M4 หมดเลย คือเป็นกล่อง M4 จริงๆครับผมนะ50 กล่องนี้นะครับผมโอกาส drop อะนะครับผมโอเค เรามาทำการดวงดีให้สุด 50 กล่อง 191 ดอลลาร์ ถ้าหากก็พร้อมแล้วกดสร้างมาได้อย่าลืมครับผมนะซอมบี้รัสซอมบี้รัสเนี่ยจะขายเรื่องของรหัสอนิเมะต่างๆ นานานะครับผมนะเกมวันพีชบีเบฟโซดราก้อนบอลซัดตูมตามจะเป็นเกมแนวสาวๆ แล้วก็แมมมอสเนี่ยจะเป็นแนวเปซอีฟุตบอลอย่าลืมไปกดซื้อกันด้วยท่านผู้ชมนะครับผมนะอ่ะไปครับผมเพลงนี้โดนลิขสิทธิ์แต่ใจรักครับผม ไปครับและคนที่ไปคอมเมนต์เพลงนี้คือพี่เบลิเฟอร์เลยจะบอกให้ผมรักพี่เบมาก โอ้โห เกือบละมึง ถ้ามา F4 มากูปล่อยเลย กูปล่อยจอย กู skip ได้เลย กูกด skip เลยโอ้โห แล้วมันมาม่วงก่อนเลย Praying for some โอ้โห เรามาโอ้11มันเท่าไหร่วะน่ะ มันก็บอกแล้วว่าน่ะ30อ่ะ For the sea, she now for something โอ้โห เบาๆนี้ M4 กระป๋องโอ้โห Hide your feeling โอ้โห A face forward for โอ้เยี่ยม golden Someday I know wait for the answer. It's secretly to change. It doesn't really matter. Don't show you the way. โอ้โห One step from paradise. So close, but still so far away. One step from paradise. Together we'll find paradise someday. โอ้โห Lost in the shadow. Close your light. From the shadow.
141ของเราได้แล้ววะเมื่อกี้ ยังไม่ได้เลยโอเค Just a little time It's not a little matter Don't let it slip away Step from paradise So close but still so far away มึงได้แรงแต่ยังไม่เท่ากู One step from paradise Together we fight paradise someday วุ้ยแต่ M4 มานะไอสัตว์ ร้องพร้อมกัน One Step from Paradise จริง แค่ก้าวเดียวเท่านั้น โอ้โหมาว่ะเฮีย44โอ้โหมันอะไรวะน่ะมันยังเบาอยู่ This little time It doesn't really matter Don't let it slip away 'Cause we one step from paradise So close but still so far away. One step from paradise Together we find paradise someday. One step from paradise So close but still so far away. One step from paradise Together we find paradise someday. เมื่อกี้กูได้แล้ววะ เมื่อกี้กูได้แล้ววะ ไม่มีทางชนะกูหรอกบอกเลยโอ้โหมันไอ้เหี้ยมันมาว่ะไอ้สัตว์ มันเฉียดว่ะท่านผู้ชม One step from paradise Together we find paradise someday. เออมาอยู่เว้ยวัยรุ่น10 ดอลมันต้องห่างต้องหนีนะ อย่าทะลึ่งนะอีเวน โอ้ย M4 กระโปกมาอยู่ M4 A1S กระโปกมาต้อง M4 A4 อย่าอุ้ยโอ้โหมันแดงเบาๆถูกยังไม่เอามันยังไม่เอาจริงมันยังไม่เอาจริงมันยังไม่เอาจริง เฮ้ยโอ้โหเบาๆเบาๆอย่าหารมากูก็ไม่น่ากำไรมั้ยเนี่ยดูทรงแล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหตกใจไอ้เหี้ย โอ้โหอะไรมันแบบว่า Control Panel จะมีกับทะลึ่งทองมาแล้วมึงโอ้แดงว่ะ โอ้ย The Brasser Dabre ครับผมนะโอเคสุดท้ายละขอแอซิมอฟหน่อย อาซิมอฟมายิ้มเลยยิ้มหวานเจี๊ยบเลย วันนี้น่าก็ไม่ถึงว่ะ500อ่ะหารกันอ่ะไม่ถึง190ได้มั้ง โอ้ยละโหได้เท่าทุน กูทำอะไรอยู่เนี่ยตอนนี้ผมมีอยู่199นะเหมือนเดิมเดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนนิดหน่อย เราเปลี่ยนแผนเล่นเป็นกระตุ้นเศรษฐกิจกันดีกว่าเรามากระตุ้นเศรษฐกิจกันดีกว่ามาท่านผู้ชมมา กระตุ้นเศรษฐกิจกันดีกว่าว่ะเพื่อน เอา high risk high risk เล่น high risk มา high risk มาดิ199พอดีเอาเดี๋ยวมาผมชอบเล่นเงี้ยเวลาแบบมี200แบบเร็วๆนะเร็วๆนะดวงดีสุดไปเราดวงดีสุดไป ซ้ำมาเพลงไม่ต้องมีครับผมเราวัดใจไปเลย One Step from Paradise เว้ย เริ่มเลย One Step โอ้โหเขียวมาเลยเฮียเสียวเลยว่ะ กล่องนี้แหละแม่งคือกล่องที่ทำให้มึงรวยได้แล้วมึงก็ดับได้เหมือนกันโอ้โหจบเลยดาบแรกมา มึงรวยได้มึงก็ดับได้กูบอกแค่นี้แหละปุ๊บโอ้โหเฮียมันวายมาก่อนเลยว่ะ แม่งวายฟลายมาก่อนเลยเฮียนี่แม่ง มาได้ โอเค high risk ของแท้ไว้ท่านผู้ชม อุ้ยเบาเบาเบาโอเควายโลตัสมาละวายโลตัสมาละ เราขอต้องทองเรา โอเคเราแดกเราแดกเราแดก เราแดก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 กำไรกำไร200โอเคกำไร230เอามา233มาดูกัน รอบนี้เรา เอาแบบว่าบ้านแตกเลยนะเอาบ้านแตกกันนะไป เคเบิลเทนมา233แล้วก็มันต้องมีแบบ high risk สักหน่อยเล่นแบบเอาสัก100งานนี้233มาเอาไป โอเคมา มาดิมาดิ มา ไป โอเค5กล่อง เอาจริงรอบหน้ากูมาแบบ5กล่องนี้เลยก็ได้นะ จริง ปึ๊บ มันแดง แต่มันเบาๆของ13ดอลมันในนี่วัดจะอะไรกันไม่ได้ท่านผู้ชมอู้มาว่ะเราเขียวมาสวย โอเคสวยครับ ปรับมาแฟลชครับผม มันโอ้โหมันฟิตไนท์ไอ้เหี้ยสองด้วยโอ้โหจบเลยจบเลยชีวิตกูแย่แล้วผมแย่แล้ว ผมแย่แล้วโอ้โหเราแค่กัดไนท์มันเสือกชาโดว์เดกเกอร์อีกมันละ900เชนมาหน่อยเชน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 โอ้โหจบเลยมันเสือกรออีกเราโดนท่านผู้ชม One Step from Paradise 600อ่ะกูเล่นอย่างนี้แต่แรกว่าไอ้เหี้ยไม่เล่นแต่แรกว่า Battle Case เนี่ยเอาจริงผมว่า Battle Case แม่งเป็นอะไรที่แบบว่าน่ามา Battle สุดละ ไอ50ไอ50ที่กดแม่งเหมือนคอนเทนต์อะเอาแค่คอนเทนต์นี่เฉยเอาล้วนอย่างนี้ป่ะรอบหน้าแบบนี้แบบเดิมมาวะ ไม่ได้รอบหน้าคอนเทนต์ที่ผมวาดไว้รอบหน้าเรามาดูกันว่า ผมจะเล่นเป็นอะไร นะ ขอบคุณมากครับผู้ชมขอคนอะไรกำลังใจครับสวัสดีครับ สวัสดีผู้ทั้งใจยูยูเนวอลกันโลนโซลูกี